สวัสดีครับ ผมชื่อ narudom nunbhakdi วันนี้ผมมีเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นกับผม มา เล่าให้ท่านฟัง เผื่อจะเป็นอุทาหรณ์ เพราะว่าผมถูกบุคคล ซึ่งดำเนินการรับจำนำรถ โดยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายและความไว้เนื้อเชื่อใจ เรื่องเป็นนี้ครับ คือเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมเดือดร้อนเงิน ก็เลย นำรถยนต์ โตโยต้าอันติส ทะเบียนชอช้างชอช้าง หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร อันติส หนึ่งจุดแปด อี สีบอลเทาครับ ไปใช้บริการจำนำ กับนาย ภัสกรบุญประเสริฐ ซึ่งเปิดออฟฟิศอยู่ที่ สามสิบเอ็ดทับสิบ หมู่สอง พฤกษาสิบสอง ตำบลคลองสามนะครับ ก็ตกลงด้วยวาจากับเขาว่า ผมจะจำนำไว้ในวงเงิน สามหมื่น บาท แล้ว เมื่อ ครบสัญญาถ่ายถอน เขาจะ เอาไปไหน ไปปิดบัญชีให้ผม เพราะรถผมมาติดไฟแนนซ์อยู่ ก็ได้ทำสัญญากันไว้ ตามนี้นะครับ พอครบสัญญาหนึ่งเดือน ก็ได้โทรศัพท์คุยกัน เขาก็บอกว่า จะเอายังไง ผมก็บอกว่าตอนนี้ผมก็ยังช็อตเงิน ผมก็บอกว่าให้คุณไปจัดการปิดบัญชี ไปเลย เพราะว่ารถอันเนี้ยมันติดไฟแนนซ์อยู่ เขาก็ให้ผมเซ็นเอกสาร มอบอำนาจการโอนรถทุกอย่างไปเรียบร้อย ผมก็นึกว่าเหตุการณ์มันก็ไม่มีอะไร จนกระทั่ง นี่ครับ เดือนกันยาห้าเจ็ด ผมก็ได้รับหมายศาล ให้ไปขึ้นศาลวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ห้าเจ็ด ข้อหาไฟแนนซ์ฟ้องในทุนทรัพย์ ห้าแสน บาท ผมไปขึ้นศาล ผมก็เล่าความจริงให้ศาลฟังทุกอย่าง ศาลท่านก็ให้เวลาผมไปตามหารถมาคืนเพื่อที่จะบรรเทาหนี้สิน นะครับ ผมก็ ไปหาเขา นายประเสริฐ คนนี้ที่ออฟฟิศ ก็ถามว่าทำไมเขาไม่ไปปิดบัญชี ถ้าเขาไม่ปิดผมจะถ่ายถอนเพื่อที่จะเอารถไปคืนบริษัท เขาก็บอกว่าเขาขายไปแล้ว โดยที่ไม่บอกว่าขายใคร ผมก็เลย ต้องไป โรงพักเพื่อแจ้งความ ที่สภอ.คลองหลวง นะครับ ก็ร้อยเวรท่านก็ดูเอกสารหลักฐานอะไร แล้วท่านก็บอกว่าผม ฟ้องไม่ได้ ข้อหายักยอก เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง รถเป็นของไฟแนนซ์ ผมแค่ผู้ครอบครอง และข้อหาฉ้อโกงก็ไม่ได้ เพราะผม เซ็นสัญญาขายฝากเขาไว้แล้ว โดยที่ไอ้ที่ตกลงด้วยวาจาว่าไปถ่ายถอนอ่ะมันไม่มีในสัญญา ผมเดินออกจากโรงพัก ตัวลอยๆงงๆ ก็โรงพักก็อยู่ใกล้สปออยู่ใกล้อำเภอคลองหลวง ผมก็นึกขึ้นได้ว่า หนึ่ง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  ศูนย์ดำรงธรรมของรัฐบาล ซึ่งช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมก็คิดว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมก็ขึ้นไปที่อำเภอเข้าไปที่ห้องรับร้องเรียน เจ้าหน้าที่ก็ให้ผมกรอกเอกสารทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าให้กลับมารอ ผมก็กลับมา ผมก็ร้องเรียนไปอีกที่สคบทางอินเทอร์เน็ต ส่งเอกสารทุกอย่างเข้าไป ก็สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการจากเจ้าหน้าที่ แล้ววันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ศาลผมต้องไปขึ้นศาลนัดที่สอง ซึ่งครั้งนี้ศาลก็คงต้องตัดสินว่าผมต้องชดใช้ในวงเงินเท่าไหร่ เพราะรถคันนี้ผมก็ส่งมา สิบเจ็ด สิบแปด งวดแล้วครับ ทำสัญญา หกสิบ งวด ทีนี้เนี่ย คุณคิดดูสิว่า นายณภัสสรคนนี้เนี่ย ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่นี้เนี่ย เขาทำธุรกิจแบบนี้ โดยอาศัยช่องว่างของกฎหมาย แล้วผมไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่ได้สู่สัญญาณให้รัดกุม เขาได้รถไปหนึ่งคัน สามหมื่น บาท โดยผมต้องแบกภาระหนี้สินแทนเขาไปอีก ห้าแสน บาท มันเป็นธรรม มันถูกต้องไหมครับ ผมว่าไม่ถูกต้อง สังคมเราเนี่ย มันต้องช่วยกัน เมื่อผมร้องเรียนในระบบตามกฎหมาย ไม่ได้ผล ผมก็มาร้องเรียนผ่านโลกอินเทอร์เน็ตโซเชียล ผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปอันนี้เนี่ย ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ ช่วยส่งต่อนะครับ อย่างน้อยเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่น แล้วถ้าทุกท่านไหนมีข้อมูลที่จะเสนอแนะ ผมให้ช่องทางการติดต่อไว้หมดเลยครับ ชื่อเบอร์มือถือ ไลน์ ไอ ดี Facebook Gmail ช่วยผมเถอะครับ อย่าให้คนผิดมีที่ยืนในสังคม ช่วยกันครับ ขอบคุณครับ